นอนนอน
โถกระจอกว่ะแม่งไม่ไหม้เอ้ยแม่งไม่ระเบิดเว้ย
เออรถอึดมาก
ไอ้เหี้ยยังถึกอะ
นอน
เฮ้ยเดี๋ยว
นอนเออเฮ้ย
นี่ผมรู้แล้วผมมีที่ดับไฟอยู่ผมได้มาจาก
เฮ้ย ดับดับดับ ดับเร็ว ดับ
ดับไฟก่อน
ไม่ใช่อันนั้นเฮ้ยเฮ้ย ไอเอาดับด้วย
ดับว่ะเฮ้ยมันดับเฉย
เฮ้ยเอา เอารถพัง
ดูเสียงดิ เฮ้ยแล้วเบียร์ผมรู้แล้ว เราเบียร์ลองโทร
วันนี้เราอยู่กับCryVeryนะฮะ
สวัสดีครับผม
แม่งระเบิดรถกูไปละ เดี๋ยวเราจะมาแต่งรถกัน
เฮ้ยแม่งอะไรของมึงนักหนาเนี่ยฮะ
เฮ้ยมันทะเลาะกับใครวะ
ติดไปหมดเลย บน
โอ้
เฮ้ยติดแล้วไปเถอะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยสองต่อ ใครเติมน้ำมันให้รถกูวะ เจอละคันนี้เลย
ไหน
ไป
ขอใส่ไปด้วยรถหมด
รถ ระเบิดหมด เดี๋ยว หารถแป๊บเฮ้ยตังใครเก็บเอาบีบแต่บีบแต่ ไป
ระเบีย
ฮะ
ก่อนแต่งรถเว้ย
มาไง
ผมจะมีมุกมาเล่นมุกหนึ่ง
อีกแล้ว เฮ้ยรถมาแล้วเว้ยเดี๋ยวโทรเรียกก่อนอย่าเพิ่งเล่น
ระเบียรู้ไหม โอ้โหได้ รับลมเลยรับลมความฮาอะไรบอกเลย
มา ว่าไง
เนี่ย
จัดมาสิ
ระเบียรู้ไหมตู้เย็นบ้านผมอ่ะแม่งร้องเพลงได้เว้ย
มึงใช้รุ่นอะไรเนี่ย
โอ้รู้ไหมตู้เย็นบ้านผมอ่ะมีแกงส้มเว้ย
แกงส้ม แล้วเอาแกงส้มไปทำอะไรในตู้เย็น
เอาไว้ร้องเพลง
อ๋อ แต่งรถดีกว่าเล่นมุกอะไรวะเนี่ย
เพีย
ซ่อมก่อน300ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ต้องใส่ไหม
ใส่เถอะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก็พัง
เอ้ยเอ้ยลายการ์ตูนด้วย
เฮ้ยโอ้ยสวยว่ะ
เฮ้ย ใส่เลย เบรก ใส่ไว้ด้วย เยส อะไรเนี่ย เฮ้ย
ทำไมดูไปดูมาเหมือนรถเข็นเลยวะคันนี้
เฮ้ยเยส รถเข็น เฮ้ยลายการ์ตูนเท่ อ้าว ข้างหน้าลายการ์ตูนหายไปไหนวะ
โอ้โห เออ
เออ เออ engine ใส่แม่งเลเวล4เฮ้ยท่อเว้ยเย็ด
ไหนมองไม่เห็นว่า
เฮ้ยท่อเป๋ข้าง นี่เลย
ตายแล้วมองไม่เห็นอยากมอง
เปิดไม่ใส่อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย โห ขนาดไฟหน้ายังมีลายการ์ตูน
โห
ใส่
มีกันชนด้วย
อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อเสียงแต่
อือหือ
ไม่ใส่แม่งเปลืองตังค์ <laughs> ใส่ไฟด้วย นี่ไฟใต้ท้องใส่แล้วค่อยกลับมาเปลี่ยนสี
กี่เดือนแล้วครับ
ฮะ
กี่เดือนแล้วใต้กี่เดือนแล้ว
ทำไมวะอะไร
ไฟใต้ท้องไงใต้ท้องไง
อ๋ออีบ้าไตทอ
ไอ้บ้า
โอ้เปลี่ยนสีดีกว่าเอาสีอะไรดีเกม
ไหนมาเรื่องสีถามได้
ดู
นี่เนี่ย
มันนั่งโยก <laughs> สีอะไรดี สีแดง
แดงเหรอ
สีส้มสีเหลือง สีเขียว สีไม่น่ารักเลยอ่ะ
เออสีอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีสีสวยเลยอ่ะ
สีไม่สวยเลย
อืม
สีเขียวแม่งเลย
ไปสีเขียวตามเดิม
มันโยกอีกแล้วโยกอะไรของมึงวะ
โย ลมแอร์มันเป่าไงเปิดแอร์แรง
โอ้ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหบนหลังคา
บนหลังคาอะไรมองไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่ไง สีเขียวไม่เท่เอาสีดำดีกว่า
อ๋อ รถนี้ระเบียบจะใช้ไปทำอะไรเนี่ยเก็บขยะเหรอ
<laughs> ไม่รู้ ไม่อยากได้ดำด้าน อุ้ยหลังคา ใส่ควยด้วย
ระเบียบเคยเห็นจ่าเฉยไหม
เคยดิ
ข้างหลังเรามีจ่าเฉยด้วย
ไหนวะ
นั่นไงอ้วนๆอ่ะ
<laughs> ไปว่ามันก็ขยับแขนขยับขาอยู่นะ นี่อะไรวะเนี่ยโอ้โหเท่เท่ หลังคาว่ะ เย็ด
อื้อหือ
แล้วมึงจะให้กูใส่สีทำไมวะ เอาลายการ์ตูนแล้วกันนะ
ไหนมองไม่เห็น แต่งถึงตรงไหนแล้วเนี่ย
<laughs> มันมองไม่เห็น เฮ้ยสเกิร์ตข้างก็มีเย็ดลายการ์ตูนใส่ลายการ์ตูนแม่งทั้งคัน สปอยเลอร์มีลายการ์ตูนอีกไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ยมีล้อด้วย
อื้อหือขนของ
ขนของ
แม่งอย่างกับรถขนขยะ
<laughs> วันนี้ดีกว่าเท่เท่
เออเท่เท่เท่ไม่เท่
อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโหลด เกียร์ใส่ไป เทอร์โบใส่ด้วยโอ้โห50,000โคตรแพง
อื้อหือแค่เนี้ยรถ50,000
ล้อ เย็ดโคตรเท่
โอ้ยสวยเว้ยสวยเว้ย
ว้า ล้อประจำตำแหน่ง
อื้อหือ
เฮีย
ดูหรูขึ้นมาทันทีแต่ให้ฟรีก็ไม่เอาอะ
ล้อประจำตำแหน่ง <laughs> มันโยกอีกแล้ว
โยก
เส้นสีเขียวสีเขียวไม่เท่ เอาสีแดงแม่งเลย นี่
มา
ยาง
ไม่ต้องใส่ยางกันกระสุนหรอก
ใส่ดีไม่ใส่มันก็ยิงยางกูดิ <laughs> ใส่วินโดว์ ปิดมืด
เฮ้ย รถจับเด็ก เฮ้ยปิดปิดบังตัวตนเราเป็นเซเลบ
เสร็จแล้วเว้ย เราเป็นอะไรนะคีเล็บ
จีเล็บโอ้โหแม่งกระจอกมากรถอะไรเนี่ย
<laughs> อ๋อแน่นอน
อื้อหือ
อ๋อ
โอ้โหให้ดูท่อมันดิ
ท่อโคตรเท่
ดูท่อดิ
บอกแล้วแม่งเลี้ยว แม่งโค้ง โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความอึดของรถกันนะฮะใครไปเรียกอุปกรณ์มาดิ
ได้รอแป๊บ
เหมือนเมื่อกี้เลย
เอ้ามันต้องอยู่บนถนนแป๊บนึง
ขึ้นมาเดี๋ยวไปส่ง
นั่นนั่นนั่นชน เดี๋ยวก็ได้เจอหรอกรอลื่นอ่ะ
หล่อลื่นโอ้ย
โอ้
นี่ยังไม่ใช่การทดสอบนะฮะ
อ๋อ
<laughs> ป้ายทะเบียนเบี้ยวด้วยข้างหลัง ถึงถนนแล้วเว้ย
อืมรอแป๊บ
ยกล้อได้บ่เนี่ยคันนี้ <laughs> มายังมายัง
เดี๋ยวซิ
เอ้ยไอ้อ้วน แดกกาแฟ
ไอ้อ้วน ไม่ตายไม่ตายเอาให้ตาย
เอาให้ตายเลยใช่ไหม
เก็บงานเออ ติดโก้ไอ้ไม่ได้อ้วน
<laughs> มายังมายัง
ยังเลยรอไปกัน พายอ้วนไปกัน
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยจะหลอกซะหน่อย
อุปกรณ์ในการทดสอบ
<laughs> กลายเป็นขี้แน่ ไปไป
เอ้ย
ไป
กำแพงกำแพงกำแพง
ถอยไอ้เหี้ยอ้วนถอย
ตรงนี้เลยเพื่อน
อืม
โอ้ยเต็มเต็ม เฮ้ยรถยังไม่บุบสลายเฮ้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 ยเดี๋ยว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  มันมาอีกแล้ว
อืม
ข้างหน้าบ้างข้างหน้าบ้าง ทดสอบความอึด เร็ว
อื
เฮือ
ม
เอาขึ้นมาอยู่บนหลังคา อีกทีสิ
อืม
เอาเฮ้ยรถพัง รถพัง รถไม่อึดเลยเฮ้ยโอ้ย
บายบาย
พอครับจบไม่เคมละรถคันนี้
โลกกลามาก
อะไรนะกระโปรงของลา
อยากตาย
มายา
เออขอบคุณที่ช่วยและเบียร์
เฮือ หน้าที่ ยาติดคอมีชะงักแป๊บนึง ไม่อยากอยู่แล้วโลกใบนี้เฮือ
เอ้ยระเบียร์จะตาย
อ้าวเฮือ
ตูดโก่งเลยเมื่อกี้
โคตรเกรียนเลย